วันที่ 10 มีนา 2565 ค่ะ นางบุญมาชัยสารนะคะ หรือว่าแม่สาวอายุ 75 ปีค่ะ เป็นชาวบ้านนิคม 3 นะคะ หมู่ 9 ตำบลโคกสะอาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกนายกฤษณะสอนบุญพิมพ์สวยนะคะ ทนายของแม่แตงโมนี่แหละ เคยยืมเงิน แล้วก็เรียกค่าทำคดีฟ้องร้องที่ดินคืนรวมๆแล้วกว่า 117,000 บาทค่ะ ออกมาเผยนะคะว่ารู้จักนายกฤษณะเมื่อประมาณกลางปี 62 นะคะ 2562 ขณะที่ตัวเองเนี่ยเดินทางไปสำนักงานที่ดิน เพื่อที่จะไปทำเรื่องฟ้องเอาที่ดินจากลูกชายและลูกสะใภ้เพราะลูกเนี่ยไม่ดี จากนั้นก็มีการรู้จักกับนายกฤษณะค่ะ ตอนแรกเนี่ยเรียกค่าทำคดีอยู่ที่ 30,000 บาท ครั้งที่2เนี่ยเป็นเงิน 20,000 บาท รวมๆแล้ว 50,000 บาท บอกว่าเป็นค่าทำคดี จากนั้นค่ะก็มาขอยืมเงินอีกประมาณ 47,000 บาท แล้วก็เงินที่เอาไปให้ทนายอีกคนทำคดีเนี่ยอีก 20,000 บาท รวมๆไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ 117,000 บาทนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เงียบหายไปเลย ไม่สามารถติดต่อได้ จนเห็นเป็นข่าวค่ะว่าเป็นทนายคนนี้แหละ ที่เป็นทนายให้กับแม่แตงโม จึงจำได้ว่าเป็นนายกฤษณะเนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะนางบุญมาเนี่ยก็ได้มีการโทรศัพท์หานายกฤษณะโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งทางนายกฤษณะเองเนี่ยก็มีท่าทีตกใจค่ะ จากนั้นนางบุญมาเองก็ถามว่าจำแม่ได้ไหมทำไมมาหลอกแม่แบบนี้ ได้เงินแล้วหายหน้าไปเลย ตอนแรกนายกฤษณะเนี่ยก็นึกไปนึกมาเหมือนจะจำไม่ได้นะ คุยกันไปคุยกันมาค่ะ ถึงนึกได้ว่าเป็นนางบุญมา โดยทนายกฤษณะนะคะ ได้มีการขอโทษนางบุญมาทางโทรศัพท์ค่ะ ทางด้านของนางบุญมานะคะ ก็บอกว่าขอเงินคืนเพียง 100,000 บาทก็พออะอยากเอาแค่ 100,000 ก็พอ ทางด้านของทนายกฤษณะค่ะ รับปากว่าจะใช้หนี้จำนวน 100,000 บาท แบ่งจ่ายออกเป็น 5 งวด งวดหน้าเนี่ย 20,000 บาทนะคะ เริ่มงวดแรกก็คือวันที่ 1 เมษายน 2565 ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นางบุญมาเนี่ยก็มีการแอดไลน์แล้วก็แจ้งเบอร์บัญชีมาให้ในทางไลน์ด้วยนะคะ โดยบอกว่าขณะนี้เนี่ยตัวเองกำลังไปดูเอกสารของเรื่องแตงโมนะคะ หมายถึงว่าทนายนะคะ ก็เลย บอกว่ายังไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ต้องไปดูเอกสารเรื่องของคุณแตงโมก่อน ก็เลยให้แม่เนี่ยโทรหาได้ตลอดเวลาเลยนะ ในส่วนของนางบุญมาค่ะ ก็บอกว่าถ้าไม่ให้แล้วก็หลอกอีกเนี่ยอยู่ที่ไหนจะตามหาถึงที่เลยนะ เห็นแก่ๆแบบนี้เนี่ยแบบเหมือนไปได้ทุกที่เลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าสู้เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ 75 แต่ว่าคุณแม่ยังแจ๋วนะคะ อีกทั้งนายคณิสร ชูริรังค่ะ ประธานสภาทนายความจังหวัดอุดรธานีนะคะ เปิดเผยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้จักกับทนายกฤษณะนะ เคยพบหน้ากัน ย้อนหลังไปเนี่ยน้องกฤษณะเคยทำงานเป็นเสมียนทนายในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อเขาสอบผ่านแล้วก็ได้รับใบอนุญาตเป็นทนายความปี 2563 จากนั้นเขาก็เปิดสำนักงานทนายความที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ น้องเขาเนี่ยมีบุคลิกที่สุภาพ แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆลึกๆเนี่ยไม่ได้เข้าไปคลุกคลีมาก แม้อายุงานทนายความจะน้อย แต่เขามีใบอนุญาตทนายความต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ อายุการทำงานถึงจะน้อยเนี่ยหรือว่าจะมากอยู่ที่การศึกษาหาความรู้การค้นคว้าข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ การศึกษาข้อกฎหมาย การหาแนวฎีกายกตัวอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยทนายกฤษณะเองเนี่ยที่เข้าไปดูแลนะคะต้องเข้าไปดูด้วยว่าการกระทำโดยประมาทเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบใดบ้างหาแนวฎีกาว่าจะต้องทำยังไงจะต้องดูยังไงบ้างนะคะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลการตัดสินว่าทนายเก่งหรือไม่เก่งนั้นเนี่ยเราจะต้องให้โอกาสเขาจะไปบอกว่าคนเก่งคนนั้นเก่งคนนี้ไม่เก่งอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ทนายความเนี่ยต้องให้เกียรติกันแต่ลูกความผู้ที่มาปรึกษาทนายเนี่ยเขาเองจะพิจารณาว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรเรื่องที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องในอดีตถ้าหากคิดว่าตัวเองเป็นคนใหม่คนดีทุกคนก็สามารถกลับตัวกลับใจได้เริ่มต้นใหม่ได้จุดนี้เนี่ยต้องให้โอกาสกันสำหรับคดีของแตงโมเนี่ยตัวเองก็ได้มีการติดตามบ้างมีข้อมูลนิดหน่อยส่วนตัวคิดว่าฝากถึงกฤษณะแล้วกันให้ดูประเด็นตำรวจตั้งข้อหาทนายความเนี่ยจะต้องมีการไปดูในเรื่องของข้อเท็จจริงในเรื่องของสำนวนด้วยอะไรแบบนี้นะคะในส่วนของ ทางด้านของทนายคนนี้เขาก็พูดมานะคะเอาเป็นว่าเรื่องราวนี้ค่ะมันจะต้องมีอะไรผุดขึ้นมาอย่างแน่นอนนะคะก็ต้องติดตามต่อไปค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม